วัสดีครับวันนี้ผัดเผ็ดเป็ดพะโล้ครับ ใส่น้ำมันไปนิดหน่อยนะครับ นี่ พริกตำกับ กระเทียม ตำนะครับ พริกขี้หนูสวน 13 เม็ด พริกขี้หนูจินดา 8 เม็ดแล้วก็กระเทียม กลีบกลาง 15 เม็ดครับใส่ลงไปเลยครับ เริ่มแล้วเดี๋ยวรอคั่วพริกกับกระเทียมให้หอมหน่อยครับ ใส่น้ำมันลงไปหน่อย ใส่คั่วพริกกระเทียมให้หอม กระเทียมเริ่มเหลืองแล้วครับ ใส่เป็ดไปเลยครับเป็ดพะโล้หั่น ครึ่งตัวครับ ซื้อมาจากตลาด สดๆเลยครับ กลิ่นหอมมากเลยครับ อันนี้น้ำปลาครึ่งช้อน โต๊ะกับซีอิ๊วขาวครับใส่ไปเลยครับ นี่ซอสฝาเขียว2 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะ ผงรสดี1 ช้อนชาแล้วก็ น้ำมันหอย2 ช้อนโต๊ะครับ นะครับ นี่ใส่น้ำสต๊อกไปก่อนครับ น้ำสต๊อกก็ประมาณนี้ครับให้น้ำขลุกขลิก นี่ใส่ใบมะกรูดเลยครับ15 ใบครับ คนเขาหน่อยครับ นี่ครับ ผัดเผ็ดเป็ดพะโล้ครับ รอให้น้ำร่วนอีกนิดครับ นี่ครับคนเขาหน่อยครับ ไปชิมรสชาติหน่อยครับ โอเคเลยครับ นี่ใส่ถั่วฝักยาวครับ ถั่วฝักยาวใส่ ตอน ที่ใกล้ จะปิดไฟอะครับให้เขากรอบหน่อย ครับ เติมน้ำลงไปอีกนิดครับ น้ำจะแห้งไป ครับ ผัดเผ็ดเป็ดพะโล้ครับใส่ใบมะกรูดกับถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวก็ประมาณ 16 ฝักครับหั่นอย่างนี้ครับ ถั่วยาวหั่นอย่างนี้ โอเคครับถั่วฝักยาวได้แล้วนี่ใส่ใบโหระพาแก่ครับใส่ลงไปแล้วครับ โอเคครับได้แล้วครับผัดเผ็ดเป็ดพะโล้ งั้นคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ